สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผม BOB V.A.C นะครับในวันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับรองเท้าบาสรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Under Armour กับ Curry Flow 9 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Curry Flow เก้า กับ แปด เนี่ยแตกต่างกันยังไง แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีของตัวนี้มาก่อนว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดู Curry เก้า กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง คือกล่องเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าเหมือนกันเดะ นะ แต่ว่าอันนี้จะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า ครั้งนี้ถ้าเกิดเห็นโลโก้ด้านซ้ายล่างนะครับ จะมีเขียนคำว่า Sesame Street ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้สีนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันพิเศษที่ได้ร่วมมือกับ Sesame Street ด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นคอลเลกชันที่เหมือนทำกับ Sesame Workshop ที่เป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงหากำไรเพื่อสนับสนุนการศึกษานะครับของทาง Sesame Street เนี่ยแหละ เขาก็ทำแบรนด์ขึ้นมาแล้วก็แน่นอนว่าทั้ง Curry แล้วก็ Under Armour เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับองค์กรนี้ คือคิดว่าน่าจะต้องมีการบริจาคอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ให้องค์กรนี้ไปนะครับ ก็ถือว่า ได้ทั้งรองเท้าใหม่แล้วก็เหมือนได้ทำบุญไปในตัวด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็น กระดาษห่อรองเท้านะครับ ก็เห็นได้เลยว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยมันพิเศษแค่ไหนตรงที่ว่ามีทั้งโลโก้ Curry แล้วก็มีโลโก้ของแบรนด์ Sesame Street ด้วยนะครับ ก็แน่นอน แล้วก็นอกจากนี้เขายังแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าก็จะมีโลโก้ Curry แต่เหมือนเขาทำออกแบบมาให้เป็น อิงกับการ์ตูนเรื่อง Sesame Street แล้วก็จะมีตัวละครจาก Sesame Street ตัวอื่นเข้ามาอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นตัว รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น เก้า นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยก็จะรู้เลยว่าหน้าผ้าเนี่ยจะมีความแตกต่างรูปลักษณ์รูปทรงก็จะมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะ ก็สีที่มานะครับก็ยังเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสีนี้เนี่ยจะเป็นสีพิเศษอย่างที่บอกไปก็คือเป็น Collection Street Pack นะครับ ก็จะมีสีจากตัวละครจากเรื่อง Sesame Street ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เคยดูก็จะรู้เลยว่าสีเหลืองเนี่ยแน่นอนมันต้องเป็นสีของ Big Bird นะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ใช้ Puppet นะครับ หรือว่าตุ๊กตามือ ก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเทคโนโลยีที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน ตัวนี้ไซส์ที่ผมใส่เนี่ยคือ เก้าจุดห้า นะครับ ก็คือสั่งมาเท่าไซส์เดิมที่ใส่ Curry Flow แปด เลยนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากรีวิวเสร็จเนี่ยจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆต้องใส่ไซส์ไหนใส่เหมือนเดิม หรือว่าใส่ต่างจากเดิม หรือสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่แปดอ่าเราควรใส่ตรงไซส์หรือเปล่านะครับ ยังไงก็รอดูตอนสิ้นคลิปละกัน เท่าที่ดูเนี่ยคือเราเห็นเห็นเลยแหละว่ารูปทรงภายนอกเนี่ยมันต่างกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทางทีม Under Armour เนี่ยเขาบอกว่าเขาพัฒนา ให้มันดีกว่า แปด ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่า Curry Flow แปด เนี่ยน่าจะเป็นรองเท้าบาสที่ผมชอบที่สุดในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา คือใส่มาเยอะมากนะครับรองเท้าบาสแต่ว่ารุ่นที่ชอบที่สุดในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ Curry Flow แปด แล้วก็บอกตรงว่าตื่นเต้นมากว่า Curry Flow เก้า เนี่ย เขาจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง เพราะรุ่นเก่าคือชอบทุกอย่างนะครับ ชอบทุกอย่างจริงนะครับ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ หน้าผ้าเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ จากเดิมที่ใช้เป็นเหมือนพวกผ้านิดนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นหน้าผ้าที่ชื่อว่า ยู เอ Warp นะครับ ซึ่ง ยู เอ Warp เนี่ยมองจากภายนอกแล้วก็จะเป็นเป็นเหมือนผ้าที่เขาเหมือนมาสานนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้หน้าผ้า ยู เอ Warp เนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีนี้มาจากรองเท้าวิ่ง รุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของเขานะครับ ก็คือชื่อ ยู เอ Flow Velocity Win นะครับ ก็เหมือนเขาบอกว่าหน้าผ้าอันนี้เนี่ยข้อแรกเลยเหมือนทำงานเป็นเหมือนเข็มขัดที่เอาไว้กระชับนะครับหน้าเท้าของเรา แล้วก็เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย สามารถระบายอากาศได้ดีกว่า Curry Flow แปด ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปใส่ performance ดูแล้วมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นคอลเลกชันพิเศษที่เป็น Sesame Street Pack เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีการใส่ detail เข้าไปมากขึ้นนะครับ อย่างบริเวณตรงหลังลิ้นรองเท้า ก็จะมีการทำให้เหมือนเป็นขนขนนะครับ เหมือนตัว Big Bird นะครับที่มันจะมีขนฟูๆนะครับ แล้วก็จะเย็บนะครับโลโก้ Curry เป็นสีฟ้า ซึ่ง ถ้าจะไม่ผิดตัว Big Bird เนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นสีฟ้าอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยนอกจากส่วนนี้ก็ยังมีส่วนที่เป็นเหมือนคล้ายๆตาข่ายอยู่แน่นอนว่าเขาก็บุเอาไว้ แต่ว่าเขาก็แน่นอนทำออกมาให้มันระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ บริเวณ heel counter ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้ล็อกนะครับส้นเท้ากับข้อเท้าของเรา แล้วก็โซนนี้เนี่ยก็จะทำเป็น หนัง nubuck นะครับ ก็จะเป็นหนังที่มีความทนทานค่อนข้างสูง แล้วก็ชอบสีมากๆเลยคือแว็บแรกที่เห็นสีนี้คือก็ต้องบอกเลยว่าสีโดนใจมากๆนะครับ ชอบอะไรที่แบบฉูดฉาดฉูดฉาดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า พื้นกลางนะครับของรองเท้ารุ่นนี้เนี่ย เป็นโฟมชิ้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ารวมไปถึงพื้นนอกด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ Curry Flow แปด เนี่ยเหมือนทาง Under Armour เขาได้ พัฒนาโฟมเนี่ยให้กลายเป็นพื้นนอกในชิ้นเดียวกัน โดยที่เราจะได้ไม่จำเป็นต้องใช้ยางนะครับ เป็นพื้นนอก แล้วก็ลดน้ำหนัก แล้วก็ยังทำให้มันมีความยืดหยุ่น แล้วก็ความเด้งนะครับได้เหมือนเดิม ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็น Golden Gate Bridge นะครับที่เป็นสะพานที่เราจะเห็นว่ามันอยู่ในโลโก้นะครับของทีม Golden State Warrior ด้วยนะครับ ก็เป็นลวดลายเล็กๆนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามแต่ว่าเหมือนทาง ยู เอ หรือ Under Armour เนี่ยเขาก็ใส่เข้ามาเพื่อแฟนๆ Curry โดยเฉพาะเลยนะครับ Sock Liner นะครับก็จะมีการเขียนนะครับว่า Sesame Street นะครับก็จะมีโลโก้แล้วก็แผ่นรองเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวก็เหมือนโลโก้เลยนะครับแล้วก็พื้นนอกนะครับก็อย่างที่บอกก็คือจะไม่มีพื้นนอก แต่ว่ามันจะเป็นการทำงานของตัวพื้นกลางที่เป็นโฟม ยู เอ Flow เลยนะครับจริงๆเขาก็บอกด้วยว่าตัวโฟมตรงนี้เนี่ยลวดลาย pattern เนี่ยสำหรับเก้าเนี่ยเขาได้พัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งจากการได้รับ feedback จากนักกีฬาหลายๆคนเขาก็เลยทำให้ร่องเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีความยาวมากขึ้นนะครับตามส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณ midsole นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเวลาที่แบบ cross over แล้วไอ้ไอ้พื้นที่ตรงนี้มันไปเกาะกับพื้นนะครับก็ปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ออกแบบมาเขาบอกว่าอันเนี้ยจะหนึบยิ่งกว่าเดิมนะครับซึ่งเราก็อยากรู้เลยเพราะว่าเวอร์ชันแปดเนี่ยคือหนึบมากๆอยู่แล้วนะครับหนึบจนสะดุดเลยก็ว่าได้นะครับก็ ราคาของรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่บอกเลยว่าดีนะครับอยู่ที่ในเกณฑ์ที่ รับได้สำหรับรองเท้าที่เราบอกว่าเราชอบที่สุดในหลายสิบคู่ที่ผ่านมาช่วงสามปีเนี่ยราคาเท่านี้เราเราเรา happy กับมันมากๆเดี๋ยวเราจะมาลองใส่แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วไซส์มันตรงหรือเปล่า ลองใส่แล้วนะครับก็รู้สึกว่าเก้าครึ่งเนี่ยน่าจะเป็นไซส์ที่พอดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เคยใส่แปดแนะนำให้ใส่ไซส์เดียวกับ Curry Flow แปด ได้เลยถ้าคนที่ไม่เคยใส่แปดมาก่อนแนะนำให้ใส่เท่ารองเท้าที่ใส่ในชีวิตประจำวันทั่วไปได้เลยนะครับเพราะว่าหน้าเท้าตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกกระชับนิดนึงแต่ยังไม่ถึงกับบีบนะครับแต่ว่าหน้าเท้าเนี่ยตรงนี้เรารู้สึกว่าเหลือนะครับความยาวเนี่ยจะเหลือนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนใส่แล้วรู้สึกกระชับไปแล้วไปเพิ่มไซส์เอาเนี่ยบางทีน่าจะมีการเคลื่อนไหวจากหลังเท้าไปหน้าเท้าเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ตรงไซส์นะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Curry Flow เก้า นะครับรู้สึกว่าจะมีขายนะครับอยู่สี่ร้านนะครับก็แน่นอนว่าจะมีช็อป Under Armour นะครับแล้วก็มี Hoop Station นะครับมี Slammer นะครับแล้วก็มี d l o นะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสะดวกสาขาไหนก็สามารถไปซื้อได้เลย ยู เอ Flow เก้า เนี่ยคือนอกจากสีปกติแล้วก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปว่ามันจะมีสีที่เป็น Street Pack ออกมานะครับก็จะมีตัวสีจากตัวละครนะครับจากในเรื่อง Sesame Street เข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันนิดนึงดีกว่าว่าตัวเก้ากับแปดเนี่ยต่างกันยังไงบ้างอันนี้จุดแรกเลยนะครับความแตกต่างในเรื่องของรูปทรงของรองเท้าสองรุ่นนี้ นะครับคือรุ่นนี้เนี่ยคือส่วนตัวจะชอบรุ่นนี้มากกว่าเพราะว่ามันดู เป็นเส้นตรงมากกว่านะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยมีส่วนโค้งนะครับ แต่ว่า เก้า เนี่ยจะมีส่วนโค้งเนี่ย เยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตรงโฟม ถ้าเกิดเราเทียบกันจริงๆ แต่ว่าตรงนี้คิดว่าก็ออกแบบมาในเรื่องของ performance เป็นหลักว่าเขาต้องการพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็อ่ะหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าแบบ knit กับหน้าผ้านะครับแบบใหม่ที่เป็น ยู เอ Warp นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่ารูปลักษณ์เนี่ยมันต่างกัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพื้นนอก pattern ของพื้นนอกนะครับ อันนี้อาจจะต้องดูให้ละเอียดหน่อยนะครับว่า pattern มันไม่เหมือนกัน แล้วก็ตัว ลวดลาย นะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยเขาบอกว่าของเก้าเนี่ยเขาพัฒนาเพื่อให้มันยึดเกาะได้ดีมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ดูแล้วน่าจะมีความทนทานมากขึ้นนะครับ ถ้าดูจากแค่บริเวณตรง รูร้อยเชือกรองเท้าที่เหมือนเขาเย็บขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความทนทานนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุเป็นเหมือนพวก synthetic leather นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการยึดเกาะอยู่ข้างใต้นะครับของตัวหน้าผ้าที่เป็น knit อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ อ๋อ จะบอกว่าสำหรับ ยู เอ Curry เก้า เนี่ยในรอบนี้ ทาง Under Armour Thailand เนี่ยเขานำไซส์เด็กโตเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กโตหรือว่าอาจจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ก็สามารถใส่รองเท้าบาสของนักบาสที่ได้ถือว่าเป็น shooter ที่เก่งที่สุดในรอบหลายๆ สิบ ปีเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ ทั้งหมดก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์ กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับสายบาสนะครับ ก็บอกได้เลยว่า Curry โฟร์ แปด เนี่ยแม่งทำให้เราโคตรประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็คิดว่า ยู เอ เก้า เนี่ยก็น่าจะทำให้เราประทับใจไม่แพ้กันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงวันหลังเราไปเล่นบาสนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำ performance ให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวนะครับ ก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ